สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งกับคุณนุชออนไลน์ Online. สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่12หน่วยหนูน้อยมารายาทงามสาระที่เด็กควรรู้ในวันนี้ก็คือการนั่งนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการนั่งที่ถูกต้องเด็กๆไปทบทวนสิ่งที่เราเรียนมาเมื่อวานกันก่อนเมื่อวานวันพุธเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเดิน,นะคะ่ะ การเดินที่ถูกต้องควรเดินอย่างไรเดินหลังตรงแกว่งแขนไม่แรงจนเกินไปและการเดินควรเดินอย่างประมัดระวังนะคะและเวลาสสําคัญการเดินผ่านผู้ใหญ่ต้องก้มศีรษะลงเล็กน้อยเพื่อแสดงความเคารพผู้ใหญ่และการให้เกียรติผู้อื่นนะคะ สำหรับวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับการนั่งนะคะสาระที่เด็กควรเรียนรู้ในหนูน้อยจิตใจหนูน้อยมารยาทงามนะคะการนั่งแบบนี้ถูกหรือผิดเด็กๆเ,เห็นสัญลักษณ์สีแดงไหมคะผิด no a d add, add นะคะท่านี้เป็นท่านั่งตัว W นะคะซึ่งเป็นท่านั่งที่อันตรายผู้ปกครองต้องสังเกตและคอยแนะนำเด็กๆนะคะแบบนี้ค่ะ ตัว W การนั่งกับพื้นขาพับเป็นตัว w แบบนี้ไม่ถูกต้องนะคะถ้านั่งที่เหมาะสมกับเด็กสามารถนั่งเหยียดขาตรงเวลานั่งพื้นนะคะหรือนั่งขาสมาดนั่นเองมาดูภาพที่เด็กๆควรนั่งนะคะเวลานั่งที่พื้นนั่งขาสมาแบบนี้ถูกต้องนั่งเหยียดขาตรงไปข้างหน้าถูกต้องและการนั่งบนเก้าอี้หลังตรงนะคะไม่แยกขาของเด็กๆจะต้องชิดกันนะคะ เป็นท่านั่งที่เรียบร้อยและก็น่ารักมากเลยค่ะแบบนี้ถูกหรือผิดคะถูกคะ่ะนั่งหลังตรงขาไม่ยกขาขึ้นนะคะเวลาที่เรานั่งเก้าอี้เห็นไหมคะเวลานั่งไม่หยอกล้อเล่นกันเพราะจะเกิดอันตรายได้ถ้าเราเล่นกับเก้าอี้นะคะการโยกเก้าอี้ก็ทําให้เราล้มได้นะคะแบบนี้ถูกหรือผิด ผิดค่ะแบบนี้ผิดนะคะไม่ควรปฏิบัติเลยก็คือการเหยียบบนเก้าอี้หรือลากเก้าอี้นั่นเองเด็กๆต้องระมัดระวังไม่ควรปฏิบัตินะคะสรุปสาระที่เด็กควรรู้ในวันนี้เรื่องของการนั่งก็คือการนั่งที่ถูกต้องควรนั่งอย่างไรนั่งคาสมาดนั่งเหยียดขาตรงนั่งบนเก้าอี้นั่งอย่างไรนั่งตัวตรงไม่โยกเก้าอี้และไม่เหยียบบนเก้าอี้นะคะ การนั่งที่ผิดก็คือท่านี้ค่ะท่า W นั่นเองเด็กๆไม่ควรปฏิบัตินะคะคุณพ่อคุณแม่ควรสังเกตและแนะนำไปด้ดวยนะคะคุณค่าพราะวราสารประจำวันนี้ฝากพระองค์ทรงสอนเกี่ยวกับเรื่องของความจริงการไตรตรองการภาวนา สิ่งสำคัญก่อนนอนเด็กๆหนูน้อยมารยาทงามต้องไหว้สวยพูดเพราะคิดดีทำดีและก่อนนอนต้องรู้จักสวดขอพอรพระนะคะสำหรับวันนี้คุณนุชขอจบการเรียนการสอนไดเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ